ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในช่อง 24pknhamnoey เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีส่ง 2 ออเดอร์นะคะทุกคน เป็นออเดอร์ของแบรนด์ Shining นะคะ หรือว่าเซตคู่คู่จิ้นทานคู่กันขาวไวคูณ 2 เซตนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนนี่ก็จะมีแอลกูต้าอาโมนิ1กระปุกนะคะอาโมนิซีโรสฮิป1กระปุกนะคะ ทุกคน จากปกตินะคะ คู่นี้ราคา 580 บาทนะคะ แต่โปรโมชั่นลดเหลือเพียงแค่ 550 บาทส่งฟรีแฟลชเอ็กเพรสนะคะทุกคน บอกเลยว่าคุ้มมากประหยัดมากๆนะคะ และที่สำคัญคือเมื่อทานคู่กันผิวกายขาวไวคูณ 2 แน่นอนนะคะ ทานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำคือ บอกเลยว่าผิวปัวผิวปัง ผิวอลังการแน่นอนนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่งลูกค้าจังหวัดไหนบ้างนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นส่งลูกค้าที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นลูกค้าเก่าเจ้าประจำเลยกลับมาสั่งซ้ำอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าของไม่ดีลูกค้าไม่กลับมาสั่งซ้ำแน่นอนนะคะ นี่อีกออเดอร์หนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนอันนี้ส่งลูกค้าที่อยู่จังหวัดกทมนะคะ นี่เลยโอเค ขอบคุณทุกออเดอร์ที่มาอุดหนุนกันนะคะ ทุกคนขอตัวไปแพ็คของก่อนนะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อนะเดี๋ยวจะทิ้งที่อยู่การสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทุกคนหรือไม่ก็ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์ทักมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ โอเคไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ